ว่าไงลุง จู่ๆฮิวเขาก็มีอารมณ์ขยัน ลุกขึ้นมาซักพรมทั้งบ้านค่ะ อันดับแรกก็คือดูดฝุ่นก่อน ดูดฝุ่นก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นชาร์กไม่ค่อยคล่อง ถอดชิ้นส่วนไม่เป็นหนูเลยต้องช่วยถอดชิ้นส่วน พอเขาดูดฝุ่นเสร็จเขาก็ใช้เครื่องแว็กค่ะ ในการดูดพรมซักพรม มันจะมีแท้งน้ำข้างบนคือน้ำสะอาด แล้วผสมกับน้ำยาแล้วมันก็จะเป็นน้ำเสียอยู่ข้างล่างเนาะ ตอนทำแรกๆมันก็ระบบไหลเวียนอะไรก็ดีค่ะ หัวที่ดูดพรมเนี้ยมันก็มีน้ำไหลเวียนดูดเอาสิ่งสกปรกอะไรได้ตามปกติเนาะ พอทำไปทำมาสักพักหนึ่งทำไมน้ำใน water tank ข้างบนนะคะน้ำใสอะ่ะมันไม่ผสมกับน้ำยาแล้วมันไม่ดูด คือมันเหมือนมันเริ่มหยุดนะคะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มันน่าจะเป็นเพราะว่าขนแมวมันเยอะหรือเปล่า ขนแมวมันไปตันหรือเปล่า ดูดไปสักพักฮิวก็หยุด เพราะว่า เอ๊ะ รู้สึกว่ามันการไหลเวียนของน้ำยากับน้ำมันไม่ดีเหมือนเดิม ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่ขนสัตว์ไปตัน ก็เลยไปเอาขนสัตว์ออก ขนแมวอะ่ะ ปรากฏว่ามันก็ยังเป็นเหมือนเดิม โอก็เลยไป search ดูใน YouTube มันก็มีวิธีฉีดน้ำอะค่ะ ที่จะไล่ให้มันไม่ตันเนาะ มันก็กลับมาใช้งานได้ปกติ แต่พอไปดูดสักพักหนึ่ง สงสัยมอเตอร์มันพังหรือเปล่า มันก็หยุดทำงานอีก เราก็เลยไปดู warranty มัน warranty 5 ปี ตอนนี้เครื่องก็เลยจอดอยู่เฉยๆ คงจะส่งกลับเพื่อเคลมการันตีค่ะการันตี 6 ปีพูดผิด ดินเนอร์วันนี้เป็นลาบกับข้าวเหนียวนะคะ ทานกับผักที่ไปเก็บมาจากบ้านเพื่อนบ้าน ดินเนอร์ง่ายๆ ใช้ผงโลโบสะดวกมาก ตามด้วยของหวานเมนูทำง่าย ง่ายๆ ฉบับคนอยู่ต่างแดน อร่อยไหม Your dinner?
Thank you, darling. A bit hot. Very good.
เผ็ด หลังเลิกงานบ่ายวันเสาร์ ดู YouTube <laughs> มีเอ็ดดี้มานอนเฝ้า <laughs> ดูเอ็ดดี้ เอ็ดดี้ทำไมฟูจังเลยลูก <laughs> เอ๊ะ sit up เหรอแมวอะไรเนี่ย ฟูฟู ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มยี่ห้ออะไรเนี่ยฮะ ฟูเลย อาหารเช้าวันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันหยุดโอ โครงการคนละครึ่ง <laughs> ไข่เจียวหมูสับคนละครึ่งค่ะ อันนี้โอมีน้ำพริกอันนี้ด้วย น้ำพริกกุ้ง ซื้อจากลีโด นี่นะคะ อาหารเช้าง่ายๆ ฟาสต์ฟู้ดแดกด่วน สวัสดีวันอาทิตย์ หลังจากทานข้าวเช้าเสร็จเราก็มาเดินกันที่ boot fair Car boot sale Treasure Hunt มาล่าสมบัติกัน ช้อปปิ้งเหนื่อยแล้วก็มีที่ให้นั่งกินนะคะ แซนด์วิช ไอศครีม เบอร์เกอร์ กลับมาถึงบ้าน วันอาทิตย์ <laughs> เป็นเวลาเอ็ดดี้นอนกลางวันใช่ไหมลูก เอ็ดดี้ชอบนอนโซฟานี้ ไปดูมาริโอกัน <laughs> มาริโอก็ชอบนอนในถ้ำ ดินเนอร์วันนี้เป็นแกงเผ็ดเป็ดย่าง
Oh.
<laughs> เผ็ด
Pet, pet.
เผ็ดเผ็ด
Pet, pet.
อร่อยไหมฮิว
You want to do this to me? You ask me questions when I've got a mouthful of food. All right, Mark, thank you.
Good. ตามด้วยบ้าบิน ดำคือมือเลย <laughs> บ้าบินมะพร้าวอ่อน ดำเพราะว่ามันเป็นแป้งข้าวเหนียว ดำ ดำมาก ครั้งหน้าถ้าโอทำต้องผสมกับแป้งข้าวเหนียว สีขาว มันจะได้ไม่ดำขนาดนี้นี่ดำมาก อ่ะ you
What?
try.
You want me to have this?
Yes.
Thank you. This is not true. I already had tried it and told you I like it. <laughs>
อาหารเย็นวันนี้นะคะ วันจันทร์ ข้าวผัดปู
Top good cat.
Enjoy ครับ
Do all of these little videos end up on
อาหารเย็นวันนี้นะคะ เมนูแหนมเนือง พอดีโอได้ผงโลโบแหนมเนืองมา ก็เลยดูสูตรใน YouTube เอา ทำแหนมเนืองกินเอง
Edge. Ooh. Mm.
เมียวเมียว <laughs> เฮ้ย You want your food, baby? แหนมเนืองอีกแล้วค่ะวันนี้ พอดีว่าโอทำเยอะมันเหลือก็เลยต่อ Are you okay? แหนมเนือง 2 day on the row.
I'm good, baby. I'm good.
อาหารเย็นวันนี้ส้มตำกับหมูกรอบนะคะ ทานกับข้าวเหนียว นั่นของฮิว ตำแบบไทยๆ ใส่แต่น้ำปลาแล้วก็ไม่ใส่พริก อาหารเช้าง่ายๆ แต่ว่าอิ่มอยู่นานนะคะ ไข่ดาว2ฟองกับเบคอน2อัน แล้วก็ขนมปังนี้ก็ซื้อจากเบเกอรี่ที่เทสโก้ค่ะ ฮิวได้รถกลับมาแล้วนะคะ เอาไปส่งที่บริษัทที่เราซื้อรถคันนี้ ไปอยู่กับเขา 3-4 วัน รถใช้ได้ปกติ เขาหาไม่เจอว่ามันเสียเพราะอะไร ฮิวก็เลยนั่งรถไฟไปเอารถกลับมา อันนี้เป็นลูกสะใภ้ฮิวนะคะ ลูกสะใภ้ของเรานี่แหละ ไปรับเขามา เขามาเที่ยวแถวนิวคาสเซิล ฮิวก็เลยไปรับเขาที่สถานีรถไฟ อันนี้ก็เป็นหน้าตาอาหารที่โอทำเลี้ยงเขานะคะ เขาเป็นมังสวิรัติแต่กินพวกปลาอาหารทะเลซีฟู้ดค่ะ ก็เลยทำข้าวผัดปูเลี้ยงเขาค่ะ มาเร็ว up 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 Good boy, good boy.
Oh, it kills me. I just think I'm going to die when he does that. It's so ridiculous.
ทริปนี้ลูกสะใภ้เขามานิวคาสเซิลเพื่อจะมาเจอเพื่อนรักของเขา เพื่อนรักของเขาเป็นคนสาวทางเหนือนิวคาสเซิลนี่แหละ เขาอยากให้โอรู้จัก เขาก็เลยชวนโอมาด้วย นี่ก็คือบรรยากาศที่โอมากินอาหารแล้วก็drink drink drink กับลูกสะใภ้แล้วก็เพื่อนสนิทกับลูกสะใภ้สถานที่ที่เราจองมาก็มาเจอกับงานเลี้ยง hen party พอดีก็คือเลี้ยงเจ้าสาวกำลังสละโสดนะคะเพื่อนๆ นี่เขาแต่งงานปีหน้านะ แต่เขาจัด hen party แล้วค่ะปีนี้
I am every woman, she is excellent me. Anything you want to baby, I'll do it naturally, yeah. 6 and 3, 63.
ในขณะที่เราอยู่ในผับนะคะกำลังเล่นบิงโก บรรยากาศข้างนอกเขาก็กำลังเดินมีการเดินประท้วงค่ะ ประท้วงฝั่งซ้ายฝั่งขวาขวาจัดซ้ายจัดนี่แหละเพื่อนๆอันนี้เขาประท้วงฝั่งที่แบบว่าต่อต้านคนอพยพฝั่งนี้เป็นฝั่งซ้ายก็คือโอเคที่จะมีคนอพยพอะค่ะ
So good, so good, so good. Everybody! Make my mama proud, I'm just gonna cause a scene. She sees your baby girl, I know she's gonna scream. Girl, what have you done? You're a pony girl, it ain't having fun, oh mama. I'm just having fun.
ขอบอกเลยว่าเพลงนี้ติดฝังหัวโอไปตลอดทั้งอาทิตย์เลย Pink Pony Girl เนี่ย เมนูอาหารเย็นวันนี้นะคะ เป็นเมี่ยงปลา โอได้ปลามาจากน้องที่เขาเป็นเมียของเจ้าของ <laughs> ไม่ใช่เมียเจ้าของสิ เป็นลูกสะใภ้ครอบครัวที่เป็นทำธุรกิจ
Do you want a fork?
Caravan Park เนาะ Bradford Park เนี่ย น้องชื่อแพร เขามาฝากตัวใหญ่ๆเลยปลาสี่ตัว วันนี้เราเลยประเดิมเมนูแรก เมี่ยงปลาย่าง
Mm.
<laughs> ควรมาก ตามด้วยของหวานนะคะ sticky toffee pudding เราสองคนกินยี่ห้อนี้ อร่อยมากนะเผื่อใครชอบกินเมนูนี้เหมือนกันซื้อติดบ้านไว้เลย อร่อยมาก confirm วันนี้วันหยุดโอนะคะ วันพุธ พากันมาอีเกียมาหาซื้อกระจก แบบเต็มตัว Product ก็คงจะคล้ายๆที่ประเทศไทยแหละโอว่าเนาะเหมือนกัน นี่นะคะ มาอีเกียเพื่อนี้เลย meatball ได้แล้วนี่นะคะ อาหารเช้าและเที่ยงจัดกันแบบจัดเต็มที่อีเกียเลยค่ะ คนก็มากินกันเยอะแยะเลย ระหว่างทางกลับบ้าน โอให้ฮิวจอดแล้วโอก็เดิน จากจุดที่จอดรถไกลมาก เพราะว่าถนนอยู่ที่นี่เขาไม่อนุญาตให้จอดรถข้างถนน เพื่อที่โอจะลงไปเก็บแอปเปิล <laughs> โอชิมแล้วมันเปรี้ยวก็เลยเก็บมาแค่ลูกเดียว อาหารเย็นวันนี้เป็นต้มแซ่บหมูกระดูกอ่อน ตึง Enjoy baby เมนูวันนี้เป็นแหนมเนืองอีกแล้ว
What an amazing wife you are.
Enjoy Hugh.
I will. Thank you, darling.
อาหารเย็นวันนี้เป็นลูกชิ้นย่าง กินกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มสำเร็จรูป อันนี้ของโลโบ ส่วนอันนี้น้ำจิ้มท่าพระจันทร์โอว่ามันเหลวเกินไปมันไม่ค่อยข้นโอก็เลยจะเอามาผสมกัน เผื่อมันจะดีขึ้น เสร็จแล้วนี่นะคะ เป็นลูกชิ้นปลาปนกับลูกชิ้นหมู วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เรามา Sunday Roast กัน Enjoy
Quite small. It's huge.
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.